สนิเกอร์แบรนด์ผลิตภัณฑ์น้ำยาซักแห้งรองเท้าผ้าใบและรองเท้าหนังเพื่อคนรักรองเท้าโดยเฉพาะถ้าคุณสนใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไว้ได้นะครับจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปในวันนี้ผมก็จะพามาดูบทสัมภาษณ์ของเนมานย่า วิดิชที่ให้ไว้กับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับในรายการ Fight UK ของริโอเฟอร์ดินานด์เขาได้พูดถึงลิซานโดร มาร์ติเนซโดยบอกว่าช่วงนี้ลิซานโดร มาร์ติเนซเป็นที่ชื่นชอบของเขามากๆเขาได้บอกว่าผมชอบเขามากๆผมมีข้อสงสัยในเรื่องขนาดตัวของเขานะในช่วงแรกๆแต่ว่าเขาก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาสามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเขารู้วิธีจัดระเบียบร่างกายของตัวเองเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีในห้องแต่งตัวเขาเป็นคนที่มีแนวคิดที่ถูกต้องเขาเป็นยอดนักรบเขาชอบที่จะเล่นเกมรับคุณต้องการนักเตะแบบนี้ในสนามแต่ก็น่าเสียดายแหละที่ตอนนี้เขาได้รับอาการบาดเจ็บแต่ถึงยังไงนะเขาก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีสำหรับพวกเราเขาทำได้ดีมากๆในฤดูกาลนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของเนมานย่า วิดิชที่ให้ไว้ในรายการ Fight UK ของริโอเฟอร์ดินานด์แต่ก็มันก็น่าเสียดายจริงๆนั่นแหละที่ตอนนี้ลิซานโดร มาร์ติเนซได้รับอาการบาดเจ็บกระดูกนิ้วเท้าหักครับ น่าเสียดายมากต้องพักทั้งฤดูกาลเลยคุณผู้ชมท่านไหนคิดเห็นยังไงในเคสของเนมานย่า วิดิชกับลิซานโดร มาร์ติเนซก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้ครับและก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับ